อ๋อยังไม่เริ่มเลย
เริ่มค่ะวันนี้มากับพี่ก้องไฮเริ่มเลยเริ่ม
เอาเริ่มแล้วเหรอเนี่ย
เริ่มแล้ว
เลย เป็นไงบ้างคะมาให้พี่ก้องไฮมาเดิน
ดีใจครับดีใจก็มาทุกๆปีอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้งานก็ สลับฝั่งอ่ะปีนี้งานก็ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีครับผมดีใจกับพี่ก้องเหมือนกันครับ ที่ประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงาน M Choice วันนี้ด้วยครับ
ยังไงเราต้องมาเป็นคู่เนาะคู่เรา
ทุกปีทุกปี
ปี
ทุกปีกันไป
บรรยากาศปีนี้เป็นไงบ้างบิวกิ้นลูก
ก็ดีนะครับเหมือนทุกปีเนาะผมว่าพี่ก้องเขาเป็นคนที่ น่ารัก แล้วก็ใครที่เจอเขาก็จะแบบผมว่าทุกคนมาด้วยใจมาแสดงความยินดีกับ
ใช่ครับ
ทุกๆแง่มุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็พวกเราก็มาด้วยใจมาด้วยความเป็นพี่น้องด้วยความเป็นครอบครัว
อัปเดตหน่อยไปมาไป
ไป fan meet ที่ต่างประเทศมาของต่างประเทศเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีแบบ vibe ที่มันแบบแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบ ในหลายๆที่อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออเหมือนเราแบบได้ใกล้ชิดแฟนๆมากขึ้นด้วย
มีประเทศไหนที่แบบว่า พิเศษบ้างไหม
ก็จริงๆผมว่าพิเศษหมดพิเศษหมด
ก็พี่
อ่ะโทษทีครับ
เอาเลยครับ
ผมว่ามันพิเศษหมดอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่พีพีบอกเลยผมว่าแต่ละที่คนก็จะแบบน่ารักแบบแต่ว่าแสดงออกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีความแบบเคารพแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยที่ ฟิลิปปินส์อาจจะแบบโอ้โหสนุกแบบ โวกเวกแบบมันๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็แต่ทุกคนเราก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจแล้วก็แรงสนับสนุนที่เขาให้มาครับ
อย่างโชว์ที่เราเตรียมไปสนุกกับพวกเขาเป็นไงบ้างแต่ละประเทศเหมือนกันไหมหรือต้องแตกต่างกันหรือว่าอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าบางที่อย่างบางประเทศอย่างเงี้ยเราก็ไปโชว์สองเมืองด้วยครับ
แต่ว่าก็สนุกสนุกทุกทริป
อ่า พิเศษก่อน
อ่า ก็สนุกทุกทริปใช่ไหมคะ
สนุกทุกทริปครับสนุกทุกทริป
มีวีรกรรมอะไรกันไหมคะนอกจากเครื่องบินแล้วอ่ะ
มีวีรกรรมอะไรไหม
นอกจากเครื่องบินนอกจาก ภาพบนเครื่องบินแล้วมีวีรกรรมแซวๆกันอีกไหมเอ่ย
แซวๆกันกับพีพีเหรอ
วิธีการของเราสองคนเนี่ยเป็นกีฬาการไป
ใช่ใช่ใช่
fan meet
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนไปเข้าค่ายเนาะที่แบบ
เข้าค่ายเข้าค่าย
ยังไงอะ
หมายถึงว่าเราแบบเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเดินทางด้วยกันไปกันทั้งทีมอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเข้าค่ายกันหมดเลยผมว่ามัน
ยังไง
ก็สนุกดีได้แบบใช้ชีวิตช่วงไหนแบบใครอยากไปทำอะไรก็แยกย้ายใครแบบอยากจะไปกินข้าวไปทำอะไรด้วยกันก็มาแบบอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน เหมือนมันก็เป็นอีกวัน
บิวกิ้นเองตัวของบิวกิ้นเองรอบที่แล้วพีพีเขาแกล้งเราหนักเราไม่เอาคืนบ้างเหรอคะ
เรื่องไหน
ผมเป็น
เรื่องไหนอะพี่
<laughs>
หนูไม่เคยแกล้งเขานะ
คนไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นครับ ผมเป็นคนผ่านแล้วก็ผ่านไปเราแค่จำไว้เฉยๆอะไรนะไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้วครับชีวิตนี้
หรือว่าเราไม่กล้าที่จะเอาคืนเขาคะ
ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วฮะดี
เดี๋ยวคืนนี้โพสต์อีกรูปหนึ่งเลย
แต่ใดๆสิวหายแล้วเนาะ
อะไรนะฮะ
สิวหายแล้ว
ก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวลบให้
ค่ะแล้วก็ล่าสุดน้องนายมาเล่น MV
ครับ
บิวกิ้นได้ดูผลงานเพื่อน
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
บ้างยังเป็นไงบ้างคอมเมนต์
ก็น่ารักนะผมทีแรกผมก็รู้สึกว่าตอนที่ผมรู้ว่าพีพีเขาจะทำหนังสั้น20 นาทีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างด้วยเรื่องคิวกันด้วยหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆทำให้แบบช่วงเวลาในการถ่ายมันอาจจะแบบค่อนข้างบีบด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดูผลลัพธ์ออกมาแล้วผมรู้สึกว่า เออผมประทับใจมากผมรู้สึกว่าทั้งสองคนแบบ ธรรมชาติแล้วก็เป็นพี่ชายที่รักด้วยแล้วก็เป็นพีพีด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่างานออกมาแล้วน่าภูมิใจครับ
ค่ะเคมีเคใจพีพีกับนายเป็นไงบ้างคะพี่นาย
ผมว่าทั้งคู่ทั้งพีพีทั้งพี่นายเขา ค่อนข้างเคมีสาธารณะนะหมายถึงว่าเข้ากับใครก็จะแบบเหมือนกับว่าอยู่กับคนนั้นได้ก็เหมือนตัวตนเขาทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างพีพีพี่นายเขาก็เป็นคนที่น่ารักเวลาไปอยู่ในสังคมไหนทุกคนก็แบบรักเขาอะไรอย่างเงี้ย
อยู่สังคมไหน
อะไรนะ
เขาบอกว่าอยู่สังคม
สังคมที่ดี
แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสแบบบิวกิ้นได้มาเล่นทีวีอีกเนาะอะไรเงี้ย
ก็จริงๆพี่ว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสด้วยแหละครับผมช่วงนี้เขาก็โฟกัสเรื่องงานแสดงเขาอยู่ด้วยแล้วก็จริงๆมีงานเพลงที่เขาตั้งใจจะทำอยู่แล้วก็ช่วงนี้มันใกล้จะถึงคอนเสิร์ตของเขาด้วย เขาก็เลยไม่มีคิวให้พี่ไง
เอาอีกแล้ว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 
ลืมแล้ว
เลิกรักอีกแล้ว
พี่ก็พูดไม่รู้จะพูดยังไงวะเนี่ยพี่
ตีก็ลืม
แก้ตัวหน่อยได้ไหมล่ะ
<laughs> ผมว่างตลอดแหละเอาจริงหมายถึงว่าถ้าเขาเอ่ยปากมาผมก็ยินดีอยู่แล้วทุกเรื่อง
ได้งั้นมาเล่นให้ป่ะอันหน้า
เอาสิได้สิ ได้สิ
หลายคนบอกว่าเวลาพีและบิวกิ้นนี่มักจะชอบเขิน
อะไรนะครับ
เวลาเล่นแต่ละคนอื่นไม่เขินว่ากับกิ้นจะเขินตลอดเวลา
ไม่มีอ่ะไม่มีเขินหรอกครับเขาว่าเขินคนอื่นหมายถึงว่ากับผมมันแบบอยู่กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมัน ก็ดีกับตัวเขาด้วยหมายถึงว่า
มั่วเปล่า
อ่า
มั่วเปล่า
มันก็ดีกับหมายถึงว่าเขาก็ได้ไป explore กับการทำงานของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนแบบธรรมดา
อ่า
ทั่วๆไปอะไรเงี้ยเวลาเขาได้ไปเจอคนที่เก่งคนที่มีความสามารถอะไรเงี้ยผมว่าเขาเองก็ได้พัฒนาได้อะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจกับเขาทุกครั้งครับ
เขาปรึกษาเราบ่อยไหมเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยกิน
ก็ นานๆทีนานๆทีเพราะจริงๆแล้วผมว่าเขาก็มี direction ของเขาที่ค่อนข้างชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คุยกันเรื่อยๆบางทีก็จะแบบ เจอมีโอกาสเจอกันก็จะคุยกันอยู่ตลอด
อย่างงานของกินแบบมีในฐานะเป็นเพื่อนเขาดูบ้างไหม
ก็จริงๆเขาในด้านงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วเพราะว่าเราต่างคนต่างสไตล์อะไรกันอยู่แล้วครับผมก็จะคอยดูเรื่องแบบอาจจะเป็นเรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าให้เขาเวลาแบบเหมือนเขามาปรึกษาว่าแบบอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอันไหนเราช่วยได้พอเราจะช่วยได้เราก็ช่วยๆเขาครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ